สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอล ครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ โอนาน่าโล่งแมนยูเลิกแผนคว้ามาร์ติเนซพร้อมดันเป็นมือหนึ่งต่อฤดูกาลหน้า โดยข่าวนี้ครับแมนยูไนเต็ดในกำมือของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสมีข่าวพัวพันกับมาร์ติเนซมือกาวทีมชาติอาร์เจนตินาชุดคว้าแชมป์โลกหนล่าสุดเนื่องจากแอสตันวิลล่าตั้งท่าพร้อมรอยแผลเขาออกจากทีมขณะที่ผีแดงนะครับมีปัญหากับตำแหน่งนายทวารเนื่องจากโอนาน่าก่อความผิดพลาดบ่อยครั้งจนทำให้เชื่อกันว่าเขาจะโดนโละทิ้งในซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นการกำจัดจุดอ่อนของสโมสรแต่ทางล่าสุดครับเมื่อ 15 มิถุนายนครับผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนได้รับข่าวดีจนทำให้เขาเนี่ยสามารถหายใจได้ทั่วท้องเมื่อเอ็กเพรสเผยว่าอโมริมเปลี่ยนใจในการฉุดมาร์ติเนสมาร่วมทีมแล้วโดยเขามองว่าผีแดงสมควรลงทุนกับตำแหน่งอื่นก่อนผู้รักษาประตูเนื่องจากมีความสำคัญมากกว่าอันหมายความว่านายทวันวัย 29 ปีจะได้เฝ้าตาข่ายให้กับโรงละครแห่งความฝันเช่นเดิมครับนอกจากนี้ครับอันไตบายินดีนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีนะครับก็จะถูกเก็บเอาไว้เป็นตัวสำรองเช่นเดียวกันกับทอมฮีตันโกมือ 3 ซึ่งจ่อได้รับการต่อสัญญาอีกปีด้วยครับทุกท่านคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ